สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ The Crime Lady คดีดังต่างแดนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กวางจะมาแปลข้อความในสมุดโน้ตของ Brian Laundrie ให้ฟังกันค่ะ เหมือนเมย์จะได้โพสต์ภาพเนื้อหาในสมุดโน้ตไปแล้วก่อนหน้านี้ ในแถบชุมชนของ YouTube แต่มีหลายๆ คนที่อยากให้เอามาทำเป็นคลิปอีกที เพราะไหนๆช่องนี้ก็ตามอัปเดตเคสนี้มาตั้งแต่แรกแล้ว ส่วนถ้าใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรก กวางแนะนำให้ย้อนกลับไปไล่ดูตั้งแต่คลิปแรกของคดีนี้ก่อนนะคะ เมย์ได้ทำเป็น playlist ไว้ให้แล้วค่ะ เพราะวันนี้กวางจะไม่ได้ย้อนกลับไปเล่ารายละเอียดของคดีนี้แล้วค่ะ ซึ่งถ้าใครติดตามคดีนี้มาตั้งแต่แรก จะทราบว่าก่อนหน้านี้ทุกคนคอยลุ้นกันว่า จะมีการปล่อยข้อความในสมุดโน้ตของไบรอันออกมาให้เราได้เห็นกันหรือเปล่า ว่าเขาได้เขียนอะไรไว้บ้าง มีคำสารภาพไหมว่าเขาได้ทำจริงๆ เราทำไปเพราะอะไร เหตุการณ์ในวันนั้นเป็นยังไงกันแน่ หรือว่าจริงๆ แล้ว สมุดที่พบใกล้กับร่างของไบรอันไม่ได้มีข้อความอะไรที่เกี่ยวข้องกับแกบบี้เลย เป็นเพียงแค่สมุดโน้ตธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ซึ่งแน่นอนนะคะว่า หลังพบร่างของไบรอันสัมภาระทุกอย่างรวมไปถึงสมุดโน้ตเล่มนี้ที่พบบริเวณใกล้เคียง ได้ถูกรวบรวมและเก็บไว้เป็นหลักฐานกับทาง FBI ทำให้ก่อนหน้านี้ สื่อต่างๆ พยายามยื่นคำร้องขอให้ทาง FBI นำสมุดเล่มนี้ออกมาเผยแพร่ภายใต้กฎหมายที่มีชื่อว่า Freedom of Information Act ที่ว่าด้วยความโปร่งใสทางข้อมูลของรัฐ ที่ประชาชนสามารถเข้าถึงได้อย่างอิสระนั่นเอง แต่ดูเหมือนที่ผ่านมาก็ยังคงไม่มีวี่แววว่าทาง FBI จะปล่อยข้อมูลของสมุดโน้ตออกมาเลย จนกระทั่งในวันศุกร์ที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา ทุกคนก็ได้เซอร์ไพรส์กันเป็นอย่างมากนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะเซอร์ไพรส์กันตรงไหนก่อนดี เพราะคนที่ปล่อยสมุดโน้ตออกมาไม่ใช่ทาง FBI แต่อย่างใด แต่เป็นทนายของไบรอันค่ะ และที่ทุกคนแปลกใจก็เพราะว่าจริง ๆ แล้ว ทนายของไบรอันไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลยที่ต้องเผยแพร่ข้อความในสมุดโน้ต เพราะคดีได้ปิดและจบลงไปแล้ว นั่นก็คือเหตุผลที่ FBI ได้เรียกให้ทั้งสองครอบครัวไปรับสัมภาระ และหลักฐานต่างๆ ของทั้งทางไบรอันและแกบบี้ที่ได้รวบรวมมาเป็นหลักฐานในการทำคดีก่อนหน้านี้กลับคืนแต่ละครอบครัวไป ซึ่งสมุดโน้ตก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ แล้วยิ่งเมื่อได้อ่านข้อความในสมุดโน้ตด้วยแล้วทำให้ทุกคนคิดเหมือนกันว่า เจตนาของทั้งทางทนายของไบรอันและครอบครัวของเขาคืออะไรกันแน่ ที่ได้ยอมปล่อยสมุดโน้ตออกมา เพราะแน่นอนนะคะว่า การปล่อยสมุดโน้ตออกมา จะต้องได้รับความยินยอมจากพ่อกับแม่ของไบรอันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้นะคะ เรามาลองดูเนื้อหาในสมุดโน้ตกันเลยค่ะ ทุกคนจะได้มาช่วยกันวิเคราะห์อะไรหลาย ๆ อย่างด้วยกัน ข้อความที่ไบรอันได้เขียนไว้มีอยู่ทั้งหมด 8 หน้าด้วยกันค่ะ แต่เป็นเพียงแค่สมุดโน้ตเล่มเล็กๆนะคะ ไม่ใช่เล่มใหญ่อะไร ซึ่งที่ทุกคนเห็นจะเป็นเวอร์ชันที่ได้รับการถอดข้อความออกมาอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะข้อความตัวจริงที่ไบรอันเขียน มีลายมือที่ค่อนข้างอ่านยาก บวกกับหมึกส่วนใหญ่ที่เปื้อนน้ำด้วย แล้วก็อีกนิดนึงนะคะ กวางกับเมย์ต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่า ถ้ามีตรงไหนที่แปลผิด หรือไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ และสามารถมาช่วยกันแก้ไขเพิ่มเติมในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ เอาล่ะค่ะ ดูเหมือนหน้าแรกไบรอันจะได้เขียนเหมือนเป็นการเขียนถึงแกบบี้ที่ในเวลานั้นได้เสียชีวิตไปแล้วว่า แกบบี้ ผมอยากอยู่ข้างๆคุณจังเลย ผมอยากคุยกับคุณมาก ผมคิดถึงทุกๆความทรงจำที่เรามีด้วยกัน และรู้สึกตื่นเต้นกับอนาคตของเรา แต่ตอนนี้เราได้สูญเสียอนาคตนั้นไปแล้ว ผมไม่สามารถใช้ชีวิตต่อได้โดยไม่มีคุณ ผมได้เสียโอกาสที่เราจะได้ใช้ชีวิตด้วยกันในทุกๆวันและเทศกาล ผมจะไม่มีโอกาสได้เล่นกับจุดๆๆอีก ตรงนี้มีข้อความที่ไม่สามารถถอดได้ค่ะ และผมจะไม่ได้ไปปีนเขากับ TJ อีก ซึ่ง TJ คือน้องชายของแกบบี้นะคะ ผมรักคุณมากกว่าทุกสิ่ง ผมทนเห็นรูปของคุณไม่ได้ด้วยซ้ำ เพราะมันทำให้ผมคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่ผ่านมา แล้วทำให้ผมไม่อยากอยู่อีกต่อไป เวลาที่ผมหลับตา ผมเห็นแต่ภาพของเราหัวเราะกันอย่างมีความสุขบนหลังคารถแวน ผล็อยหลับไปด้วยกันกับภาพของวิวบ่อน้ำพุร้อนคริสตัลไกเซอร์ที่อยู่ตรงหน้า ผมจะรักคุณตลอดไป ซึ่งจากการหาข้อมูลนะคะ บ่อน้ำพุร้อนคริสตัลไกเซอร์เป็นบ่อน้ำพุร้อนที่ตั้งอยู่ในยูทาห์ที่มีน้ำที่พุ่งขึ้นมาเหนือดินเป็นน้ำเย็นไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ และคาดว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ไบรอันกับแกบบี้ไปเที่ยวด้วยกันก่อนเกิดเหตุ จากนั้นหลังเขียนข้อความในมุมมองที่เหมือนเป็นการเขียนถึงแกบบี้แล้ว ต่อมาไบรอันก็ได้เขียนต่อ ซึ่งเป็นการสื่อสารกับคนที่อ่านจดหมายฉบับนี้ว่า ถ้าคุณได้อ่านสมุดบันทึกของแกบบี้แล้ว และได้เห็นรูปต่างๆที่เราได้ใช้ชีวิตด้วยกัน คุณจะรู้สึกไม่อยากใช้ชีวิตโดยไม่มีแกบบี้เลยสักวัน และที่ต้องมารับรู้ว่า ต่อไปนี้จะต้องตื่นมาโดยไม่มีเธอ มันจะทำให้คุณไม่อยากตื่นขึ้นมาอีกเลย ผมต้องขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้ แกบบี้เป็นดวงใจและเป็นที่รักที่ดีที่สุดในชีวิตของผม แต่ผมรู้ดีว่าแกบบี้ก็เป็นที่รักของใครอีกหลายคนเช่นเดียวกัน ผมต้องขอโทษครอบครัวของเธอเป็นอย่างมาก เพราะผมก็รักพวกเขาเหมือนกัน สำหรับผมแล้ว น้องๆของแกบบี้คือเพื่อนรักของผม และผมก็ต้องขอโทษครอบครัวของผมด้วย เพราะนี่ก็เป็นทั้งเรื่องที่น่าช็อกและเศร้าสลดสำหรับพวกเขาเช่นเดียวกัน ครอบครัวของผมรักแกบบี้มาก และพวกเขาอาจรักเธอมากกว่าผมที่เป็นลูกแท้ๆด้วยซ้ำ แกบบี้ได้กลายมาเป็นลูกสาวอีกคนของแม่ผม และเป็นน้าสาวของหลานๆของผม ผมขอความกรุณา อย่าทำให้สถานการณ์มันยากสำหรับพวกเขาไปมากกว่านี้เลย เพราะนี่ก็เป็นโศกนาฏกรรมที่พวกเขาคิดไม่ถึงเหมือนกัน ต่อไปนะคะไบรอันจะเขียนบอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นค่ะ ซึ่งถ้ายังจำกันได้ ก็คือที่จุดตั้งแคมป์ของอุทยานแห่งชาติ Grand Teton ที่รัฐไวโอมิง ซึ่งก็คือสถานที่ที่พบร่างของแกบบี้นั่นเอง แต่กวางขอแอบ spoil แล้วก็เตือนไว้นิดนึงนะคะ โดยเฉพาะสำหรับใครที่อินกับเคสนี้มากเป็นพิเศษ เพราะเหตุการณ์ที่ไบรอันกำลังจะเขียนเล่าต่อไปนี้ว่า ได้เกิดอะไรขึ้นกับแกบบี้ทำให้หลายๆ คนหงุดหงิด และโกรธจนความดันขึ้นเลยก็อาจเป็นได้ โดยเฉพาะใครที่เกลียดคำว่าโกหก เอาละค่ะ เขาบอกว่า ในวันนั้นพวกเราก็คือเขากับแกบบี้นะคะ รีบข้ามลำธารกลับกันมาที่รถแวนที่จอดไว้อีกฝั่ง ก่อนที่มันจะมืดและหนาวเกินไป เพราะตอนนั้นฟ้าเริ่มมืดแล้ว แต่แล้วจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงน้ำกระเซ็นและเสียงกรี๊ดแต่ผมมองอะไรแทบจะไม่เห็น ผมหาเธอไม่เจออยู่พักหนึ่ง และได้พยายามตะโกนเรียกชื่อของเธอ จนในที่สุดผมก็หาเธอเจอ แกบบี้หายใจแรงและหอบ เธอดูหนาวมาก ทั้งๆที่ตอนนั้นที่นั่นอากาศร้อนมากในช่วงกลางวัน ถ้าใครงงๆเหมือนกวางในตอนแรกก็คือไบรอันต้องการจะสื่อว่าเขากับแกบบี้พยายามเดินข้ามลำธารกลับกันมาที่รถ แต่แกบบี้โดนน้ำพัดจนล้มไปตามกระแสน้ำนั่นเอง และเพราะตอนนั้นฟ้าเริ่มมืดแล้ว เขาเลยหาแกบบี้ไม่เจออยู่พักใหญ่ และอากาศโดยเฉพาะอุณหภูมิของน้ำตอนนั้นก็เย็นมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าร้อน และอากาศร้อนจัดในช่วงเวลากลางวันก็ตาม ต่อไปเขาบอกอีกนะคะว่า อุณหภูมิลดลงจนทำให้แกบบี้ที่กำลังตัวเปียกเกิดอาการหนาวสั่น ผมพยายามอุ้มเธอออกมาจากลำธารให้ได้ไกลมากที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้ เพื่อมุ่งหน้าไปตรงจุดที่จอดรถไว้ ทั้งล้มลุกคลุกคลาน และเหนื่อยล้าจากการตื่นตระหนกทำให้ผมรู้ตัวว่า ผมไม่สามารถอุ้มเธอไปที่รถได้อย่างปลอดภัย ผมจึงหยุดและเริ่มก่อไฟ แล้วช้อนเธอขึ้นมาอุ้มให้ได้ใกล้กองไฟมากที่สุด แต่แกบบี้บอบบางมาก เธอได้ตกอยู่ในสภาวะหนาวสั่นนานเกินไป ถ้าผมคิดได้เร็วกว่านี้ ผมคงก่อไฟทันทีหลังช่วยเธอขึ้นมาจากลำธาร แต่เพราะตอนนั้นผมคิดแค่ว่า จะต้องรีบพาเธอกลับไปที่รถให้ได้เร็วที่สุดเท่านั้น แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่า ตรงจุดที่ผมก่อไฟ ห่างจากจุดที่จอดรถไว้แค่ไหน รู้แค่ว่าฝั่งตรงข้ามลำธาร ตอนที่ผมดึงแกบบี้ออกมาจากน้ำ เธอบอกไม่ได้ว่าเธอเจ็บตรงไหนบ้าง แต่ผมเห็นตรงหน้าผากของเธอมีรอยปูดที่ได้มีขนาดใหญ่ขึ้นในเวลาต่อมา รวมถึงบาดแผลของเธอที่เท้าและข้อมือ และเธอมีอาการสั่นอย่างรุนแรง เธอโอดครวญด้วยความเจ็บปวดตลอดเวลาตอนที่ผมอุ้มเธอ ผมนอนลงข้างๆเธอ เธอไม่ได้พูดอะไรมาก ได้แต่สั่นอย่างรุนแรง หายใจหอบด้วยความเจ็บปวด และอ้อนวอนขอให้ความเจ็บปวดของเธอจบลง ผมพยายามปลุกเธอให้ตื่นทุกครั้งที่เธอหลับตาลง เพราะผมกลัวว่าถ้าหัวของเธอได้รับการกระทบกระแทก แล้วจะปล่อยให้เธอหลับไม่ได้ ผมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ แล้วทุกครั้งที่เธอตื่นขึ้นมา เธอก็ต้องมาพบกับความเจ็บปวดและโกรธที่ผมคอยปลุกเธอ เธอไม่ยอมปล่อยให้ผมลองข้ามไปอีกฝั่งของลำธาร เพราะเธอคิดเหมือนกันกับผมก็คือ กองไฟที่ก่อไว้จะดับ ระหว่างที่ผมเดินไปที่รถเพื่อขอความช่วยเหลือ แล้วจะทำให้เธอหนาวจนทนไม่ไหวและถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวตรงนั้น ผมไม่รู้ว่าบาดแผลของแกบบี้รุนแรงแค่ไหน รู้แค่ว่าเธอมีอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรง ผมจึงจบชีวิตเธอ ซึ่งถ้าใครจำไม่ได้นะคะ สาเหตุการเสียชีวิตของแกบบี้ก็คือ การรัดคอและแรงกระแทกที่หัวนะคะ ไบรอันเขียนต่อไปว่า ผมคิดว่าผมช่วยทำในสิ่งที่เธอต้องการ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าสิ่งที่ผมทำคือความผิดพลาด ผมอยู่ในภาวะตื่นตระหนก ช็อก และทำอะไรไม่ถูก แต่ณนาทีที่ผมตัดสินใจช่วยหยุดความเจ็บปวดของเธอ ผมรู้ทันทีว่าผมไม่สามารถใช้ชีวิตต่อไปโดยไม่มีเธอ ถ้าใครยังงง ไบรอันจะสื่อว่าเขาจบชีวิตแกบบี้ เพราะเขาคิดว่าเขาช่วยให้แกบบี้ไม่ต้องทนทรมานกับความเจ็บปวดอีกต่อไป และนั่นเป็นสิ่งที่แกบบี้ต้องการ และเขาตัดสินใจทำมันลงไปทั้งๆที่เขารู้ว่า เขาจะอยู่ต่อไปไม่ได้โดยไม่มีแกบบี้ และรู้ทันทีว่าเขาต้องจบชีวิตตามเธอไป ไบรอันเขียนต่อว่า จากนั้นผมได้รีบกลับไปบ้าน เพื่อใช้เวลาที่เหลืออยู่กับครอบครัว จริงๆแล้ว ตอนแรกผมอยากขับรถขึ้นเหนือ แล้วให้เจมส์หรือไม่ก็ทีเจช่วยจบชีวิตของผม ตรงนี้นะคะ ไบรอันหมายถึง ตอนแรกเขาคิดจะขับรถขึ้นไปที่นิวยอร์กที่ครอบครัวของแกบบี้อยู่ แล้วจะให้พ่อเลี้ยงหรือไม่ก็น้องชายของแกบบี้เป็นคนจบชีวิตเขา แต่ไบรอันบอกต่อว่า แต่ผมไม่อยากให้พวกเขาต้องเข้าไปอยู่ในคุกจากความผิดพลาดของผม ถึงแม้ว่าผมจะรู้ดีว่านั่นคงเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการ ไบรอันต้องการจะสื่อว่า เขารู้ดีว่าครอบครัวของแกบบี้คงจะโกรธ และอยากฆ่าเขาด้วยมือของพวกเขาเอง จากนั้นเขาเขียนต่อว่า ผมจบชีวิตตัวเองไม่ใช่เพราะกลัวการถูกลงโทษ แต่ผมไม่สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้โดยไม่มีเธอจริงๆ ผมได้สูญเสียอนาคตทั้งหมดของเราไป ทุกโอกาสที่เราจะได้อยู่ด้วยกัน และช่วงเวลาดีๆ ที่เราจะได้ใช้ด้วยกัน ผมต้องขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียของทุกคนด้วย ผมขอความกรุณา อย่าทำให้ครอบครัวของผมต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากไปมากกว่านี้เลย พวกเขาได้สูญเสียทั้งลูกชายและลูกสาว ผู้หญิงที่วิเศษที่สุดในโลกไป แกบบี้ ผมขอโทษ จากนั้นนะคะ ไบรอันได้เขียนลงท้ายไว้ว่า ผมมาจบชีวิตตัวเองที่นี่ด้วยความหวังว่า สัตว์ป่าต่างๆจะมากัดแทะกินร่างของผม แล้วมันอาจทำให้ครอบครัวของแกบบี้รู้สึกดีขึ้น สุดท้าย ถ้ามีใครมาเจอ ช่วยเก็บข้าวของสัมภาระของผมให้หมด แกบบี้ไม่ชอบคนที่ทิ้งขยะเรี่ยราด และนี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดในจดหมายค่ะ ได้อ่านแล้วทุกคนคิดยังไงกันบ้างคะ ส่วนตัวแล้วไบรอันทำให้กวางรู้ว่า คนบางคนเลือกที่จะจากไปพร้อมกับคำโกหก เขามีโอกาสในการพูดความจริงว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเป็นยังไงกันแน่ แต่เขาก็เลือกที่จะสร้างเรื่องขึ้นมาราวกับฉากฉากหนึ่งในละคร ว่าเขาเป็นฮีโร่ในการพยายามช่วยชีวิตแกบบี้จากอุบัติเหตุที่เธอถูกน้ำพัดตกลงไปในลำธาร ทั้งอุ้มเธอขึ้นมา พยายามเดินข้ามลำธารไปที่รถ ก่อกองไฟ แล้วช้อนแกบบี้ขึ้นมาอุ้ม เพื่อบรรเทาอาการหนาวสั่นของเธอ คอยปลุกแกบบี้ไม่ให้เธอหลับ เพราะเขาเป็นห่วงว่าแกบบี้จะได้รับการกระแทกที่หัวแล้วหลับไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ซึ่งย้อนแย้งมากเลยนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วเขาเลือกที่จะทำร้ายเธอเพื่อหยุดความเจ็บปวดของเธอ ถ้าสิ่งที่เขาอ้างเป็นความจริง ทำไมไม่ปล่อยให้แกบบี้หลับไปอย่างสงบสุข ตกลงแล้วเขาจะช่วยให้แกบบี้มีชีวิตรอด หรือช่วยหยุดความเจ็บปวดของเธอโดยการจบชีวิตเธอกันแน่ มากไปกว่านั้นนะคะ ดูเหมือนเขาต้องการจะสื่อด้วยว่า เขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อช่วยชีวิตแกบบี้ แต่แกบบี้โกรธ เวลาที่เขาพยายามปลุกเธอไม่ให้หลับ และไม่ยอมปล่อยให้เขาทิ้งเธอไว้ แล้วไปที่รถเพื่อขอความช่วยเหลือ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนตัวกวางคิดว่าเขาบรรยายอาการบาดเจ็บของแกบบี้ที่อ้างว่าโดนน้ำพัดไปตามกระแสของลำธารได้เกินจริงมากค่ะ กวางไม่เชื่อว่าถ้าแกบบี้เกิดอุบัติเหตุอย่างที่ไบรอันอ้างจริงๆแล้ว เธอจะไม่สามารถช่วยตัวเองได้เลย และไม่มีทางที่จะมีอาการสาหัสขนาดนั้น เพราะจากรูปที่เห็นมันไม่ได้เป็นลำธารขนาดใหญ่หรือลึกอะไรเลย แล้วก็คิดภาพไม่ออกด้วยซ้ำนะคะว่า น้ำจะไหลเชี่ยวขนาดพัดคนคนหนึ่งจนได้รับบาดเจ็บขนาดนั้นได้อย่างไร แต่ก็พูดยากนะคะ เพราะเราก็ไม่ได้ไปอยู่ในที่ตรงนั้น ส่วนคนที่อยู่ตรงนั้นก็ได้พูดอะไรไม่ได้แล้ว แล้วทุกคนคิดยังไงกันบ้างคะ และนี่เรายังไม่ได้พูดถึงความเป็นจริงที่ว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับแฟนของเรา คนปกติทั่วไปที่ไม่เห็นแก่ตัว ควรที่จะทำทุกอย่างในการช่วยชีวิตคนที่เรารัก ต่อให้จะต้องล้มลุกคลุกคลานแค่ไหน ยังไงก็ต้องพยายามให้ถึงที่สุด แต่ทำไมไบรอันถึงคิดว่าการจบชีวิตแกบบี้เพื่อหยุดความเจ็บปวดของเธอคือทางที่ดีที่สุด ทำไมเขาถึงไม่โทรหาหน่วยกู้ภัยหรือตำรวจ เพราะนี่ควรจะเป็นอย่างแรกที่คนปกติทำ แล้วถ้าจะอ้างว่าตรงนั้นไม่มีสัญญาณ ก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่าไบรอันโกหกแน่ๆ เพราะหลังเกิดเหตุมีนักข่าวที่ไปลงพื้นที่แล้วทำการไลฟ์สดจากบริเวณนั้น ซึ่งก็มีสัญญาณเป็นปกติ อย่างเดียวที่ไบรอันสามารถอ้างได้ก็คือ ทั้งเขาและแกบบี้ไม่ได้พกโทรศัพท์ไปด้วย แต่ก็อีกล่ะค่ะ ถ้าโทรขอความช่วยเหลือไม่ได้ ทำไมไบรอันไม่วิ่งไปที่รถ อย่างที่บอกไปว่า ในจดหมายเขาอ้างว่า แกบบี้ขอไม่ให้เขาทิ้งเธอไว้ตรงนั้นคนเดียว ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหน เพราะแกบบี้ออกมาพูดความจริงไม่ได้ แต่สมมุตินะคะ ว่านั่นเป็นความจริง คือแกบบี้ขอไม่ให้เขาทิ้งเธอไป ถ้าเป็นทุกคนทุกคนจะทำยังไงคะ เพราะถ้าเป็นกวาง กวางจะไม่ฟังค่ะ แล้วหาทางกลับไปที่รถเพื่อขอความช่วยเหลือให้ได้ เพราะนั่นอาจเป็นทางเดียวที่ทำให้คนที่เรารักรอดชีวิต ถ้ารอดมาแล้วจะมาโกรธทีหลังก็ได้ค่ะ ว่าทำไมเธอทิ้งให้เราอยู่คนเดียว แต่นาทีนั้นการช่วยชีวิตคนต้องสำคัญกว่า แล้วอีกอย่างนะคะไบรอันเขียนเล่าให้ดูเหมือนกับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในหุบเขา ทะเลทราย หรือสถานที่ที่ห่างไกลผู้คนมากๆ ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้ว จากตรงบริเวณลำธารไปตรงที่พวกเขาจอดรถไว้เดินไปแค่ 5 นาทีก็ถึงค่ะ และทุกคนอย่าลืมนะคะ ว่าตรงนั้นเป็นจุดตั้งแคมป์ซึ่งคนอาจจะไม่ได้ตั้งแคมป์ติดๆกันก็จริง แต่อย่างที่บอกไปว่า จากจุดนั้นไปตรงที่จอดรถเดินไปเพียง 5 นาทีก็ถึงค่ะ ซึ่งตรงนั้นจะเป็นถนนลูกรังที่เหล่าแคมเปอร์ขับรถผ่านไปผ่านมา จึงเรียกได้ว่าการขอความช่วยเหลือไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลย แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ทำ แล้วยังจะมาบอกว่าตัวเองเป็นผู้เสียสละและรักแกบบี้มาก เรียกได้ว่าถ้านี่เป็นเรื่องจริงไบรอันเป็นคนที่มีตรรกะผิดเพี้ยนไปเยอะมาก ประเด็นต่อไปค่ะ ทำไมเขาถึงทิ้งร่างของแกบบี้ไว้ตรงนั้นอย่างเดียวดาย ท่ามกลางสัตว์ป่ามากมายที่อุทยาน ทำไมไม่ยืดอกยอมรับความจริงแล้วแจ้งตำรวจ ซึ่งนั่นจะทำให้เห็นว่าเขาสำนึกผิดและเป็นลูกผู้ชาย กล้าทำกล้ารับ แต่นี่เขากลับปล่อยให้ร่างของเธออยู่ตรงนั้นนานถึง 3-4 อาทิตย์ จนกว่าจะมีการตามสืบหาจนเจอ จากเบาะแสของยูทูบเบอร์ครอบครัวหนึ่งที่บังเอิญขับรถผ่านบริเวณจุดตั้งแคมป์แล้วจำได้ว่าเห็นรถแวนของแกบบี้จอดอยู่บริเวณนั้นในช่วงวันเกิดเหตุ ซึ่งถ้าไม่มีเบาะแสนี้ ป่านนี้เราอาจจะยังไม่เจอร่างของเธอก็ได้ และในสมุดโน้ตซึ่งเป็นสิ่งสุดท้ายที่ไบรอันเขียนไว้ก่อนจบชีวิตของตัวเอง เขาไม่แม้กระทั่งเขียนบอกว่าร่างของแกบบี้อยู่ไหนด้วยซ้ำ ทั้งๆที่ในเวลานั้นยังคงไม่มีการพบร่างของเธอ ทำไมเขาถึงไม่คิดว่าไหนๆก็จะลาโลกนี้ไปแล้ว ถ้าณเวลาที่มีคนมาเจอสมุดโน้ตเล่มนี้ในภายหลัง แล้วยังคงไม่เจอร่างแกบบี้ แต่ถ้าเขาเขียนบอกไว้ว่าร่างของเธออยู่ไหน ตำรวจจะได้ตามไปตรวจสอบ แล้วอย่างน้อยจะได้มีบทสรุปให้กับครอบครัวของแกบบี้ เพราะอย่างที่บอกไปว่าการเจอร่างของแกบบี้เป็นเรื่องบังเอิญและปาฏิหาริย์มากจริงๆค่ะ เขาเขียนบอกว่าเขารักครอบครัวของแกบบี้มาก แต่การกระทำของเขาไม่สอดคล้องกับคำอ้างของเขาเลยสักนิด เขามีโอกาสหลายครั้งในการทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่เขาก็เลือกที่จะทำผิดซ้ำซากจนวินาทีสุดท้าย เพราะความเห็นแก่ตัวของตัวเอง และดูเหมือนว่าความเห็นแก่ตัวนี้จะเป็น DNA หลักของครอบครัวนี้ค่ะ เพราะเป็นที่แน่ชัดว่าไบรอันได้โทรบอกพ่อกับแม่ของเขาทันทีหลังเกิดเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งดูได้จากการที่พ่อกับแม่ของไบรอันได้แต่งตั้งทนายรอตำรวจไว้ตั้งแต่ก่อนที่ไบรอันจะกลับมาถึงบ้านซะอีก และแม่ของเขายังได้โทรไปเปลี่ยนการจองทริปที่อุทยานฟอร์ตเดโซโดในวันที่ 31 สิงหาคม หลังจากแกบบี้เสียชีวิตแล้ว และ1วันก่อนที่ไบรอันจะขับรถกลับไปถึงบ้านโดยไม่มีแกบบี้ จากเดิมจองไว้สำหรับ2คน คาดว่าแม่ของไบรอันจองไว้สำหรับตัวเธอเองและพ่อของไบรอัน แต่ต่อมาเธอได้จองเพิ่มอีกหนึ่งคนสำหรับไบรอัน เป็นทั้งหมด 3 คน ทำไมพวกเขาถึงไม่จองสำหรับแกบบี้ด้วย เพราะแกบบี้ก็อาศัยอยู่ที่บ้านเดียวกัน ถ้าพวกเขาไม่รู้ว่าแกบบี้ได้เสียชีวิตไปแล้ว ไบรอันเขียนบอกไว้ในสมุดว่าเขารีบขับรถกลับบ้านเพื่อใช้เวลาที่เหลือกับครอบครัวของเขา แต่แกบบี้ไม่มีโอกาสแม้กระทั่งบอกลาครอบครัวของเธอเลย เขาจบชีวิตเธอเพราะเขาคิดว่านั่นเป็นสิ่งที่แกบบี้ต้องการ ทำไมเขาถึงคิดว่าเขาสามารถตัดสินใจแทนแกบบี้ได้ ในขณะที่ครอบครัวของแกบบี้กินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะไม่รู้ว่าแกบบี้อยู่ไหน หรือเกิดอะไรขึ้น แต่ครอบครัวของไบรอันนอกจากจะไม่ให้ความร่วมมือใดๆในการตามหาแกบบี้แล้ว พวกเขากลับไปเที่ยวตั้งแคมป์กันอย่างมีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น แม่ของไบรอันบล็อกเบอร์โทรศัพท์และ Facebook ของแม่แกบบี้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ทั้งสองครอบครัวสนิทสนมและมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และในสมุดโน้ตไบรอันได้เขียนไว้ด้วยว่า พ่อและแม่ของเขารักแกบบี้มาก และอาจจะมากกว่ารักเขาที่เป็นลูกชายแท้ๆด้วยซ้ำ แต่ทำไมตอนที่ครอบครัวของแกบบี้ออกมาอ้อนวอนขอให้ครอบครัวของไบรอันช่วยบอกหน่อยว่าแกบบี้อยู่ไหน หรือถ้าไม่อยากพูดอะไรมาก บอกใบ้แค่ว่าตำรวจกำลังหาถูกที่หรือเปล่าก็ได้ เพราะตอนนั้นตำรวจยังไม่รู้เลยว่าจะต้องหาส่วนไหนของอุทยาน ซึ่งมีพื้นที่ขนาดใหญ่มาก แต่รู้ทั้งรู้ว่าแกบบี้จากไปแล้ว และร่างของเธออยู่ไหน พวกเขากลับให้ทนายออกมาประกาศว่า ขอให้หาแกบบี้เจอไวๆนะ จะได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้ง ซึ่งตรงนี้ที่ทำให้พ่อกับแม่ของแกบบี้รู้สึกว่ามันเกินไปจริงๆ และตัดสินใจฟ้องเรียกค่าเสียหายกับพ่อและแม่ของไบรอันในเวลาต่อมา แต่เดี๋ยวกวางจะกลับมาเล่าถึงเรื่องการฟ้องร้องอีกทีนะคะ เรามาต่อกันที่จดหมายและคำโกหกของไบรอันกันอีกนิดค่ะ อีกหนึ่งความย้อนแย้งที่กวางรู้สึกได้ก็คือ ที่ไบรอันบอกว่าเขาตัดสินใจจบชีวิตตัวเองไม่ใช่เพราะกลัวติดคุก แต่เพราะอยู่ต่อไปโดยไม่มีแกบบี้ไม่ได้จริงๆ แต่ย้อนกลับไปอีกนิดนะคะ ตอนที่เขาบอกว่า ตอนแรกเขาคิดจะให้พ่อเลี้ยง หรือไม่ก็น้องชายแกบบี้เป็นคนจบชีวิตเขา แต่เขาไม่อยากให้ทั้งสองคนต้องมาติดคุกเพราะความผิดพลาดของเขาเอง ซึ่งนี่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า มุมมองที่ไบรอันมีต่อการติดคุกก็เหมือนคนทั่วๆไปก็คือ ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครทั้งนั้น แสดงว่าตัวเขาเองก็กลัวการติดคุกเหมือนกัน แล้วอีกอย่าง ถ้าเขาอยู่โดยไม่มีแกบบี้ไม่ได้จริงๆ เพราะรักแกบบี้มากขนาดนั้นอย่างที่เขาอ้าง ซึ่งเขาเขียนไว้อย่างชัดเจนว่า เขาไม่สามารถทนอยู่ได้อีก แม้กระทั่งวันเดียวหลังจากนี้โดยไม่มีแกบบี้ แล้วทำไมเขาถึงไม่จบชีวิตตัวเองเลยทันทีหลังจากแกบบี้เสียชีวิตคะ ทำไมถึงยังเห็นแก่ตัว กลับมาใช้เวลากับครอบครัว และทำในสิ่งที่เขาอยากทำ เพราะดูเหมือนเขายังใช้ชีวิตต่อไปได้อย่างปกติอีกตั้งกว่า1 เดือน ไบรอันไม่ได้จบชีวิตตัวเองเพราะอยู่โดยไม่มีแกบบี้ไม่ได้หรอกค่ะ แต่เขาขี้ขลาดและเห็นแก่ตัว และไม่ยอมรับโทษในสิ่งที่เขาทำก็เท่านั้นเอง เพราะสำหรับเขาแล้ว การจากไปยังดูง่าย และทรมานน้อยกว่าที่จะต้องเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในคุก เรื่องราวความรัก ความเป็นฮีโร่ และความเสียสละที่เขาพยายามเขียนขึ้นมา มันไม่มีอยู่จริง และทุกคนอย่าลืมนะคะ ว่าก่อนเกิดเหตุไบรอันกับแกบบี้ได้มีการทะเลาะกันด้วย ที่ตำรวจตามมาเคลียร์บนถนนที่โมแอบยูทาห์มันเห็นได้ชัดว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนมีความระหองระแหง กวางจึงเชื่อนะคะว่าเหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นการทะเลาะกันมากกว่า จนไบรอันพลั้งมือไป และเมื่อลงไม้ลงมือแล้ว เขารู้ดีว่าเขาไม่สามารถโกหกตำรวจว่าเป็นอุบัติเหตุได้อย่างแน่นอน เพราะการคอไม่ใช่อุบัติเหตุ ไม่เหมือนการกระแทกที่หัวที่อาจบอกได้ว่าแกบี้ล้มแล้วหัวไปฟาดกับโขดหินเอง เขาจึงรู้ทันทีว่าหนียังไงก็คงไม่พ้น และได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่เขาทำ ในช่วงสุดท้ายของสมุดโน้ตค่ะ เขาได้เขียนตัดพ้อบอกเหตุผลว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจมาจบชีวิตตัวเองที่นี่ เพื่อให้สัตว์ป่าต่างๆ มากัดแทะกินร่างของเขา ครอบครัวของแกบบี้จะได้รู้สึกดีขึ้นมาบ้าง ซึ่งอ่านมาจนถึงตอนนี้นะคะ กวางรู้สึกได้เลยว่า นอกจากไบรอันจะไม่ได้รู้สึกสำนึกผิดแล้ว เขายังพยายามโน้มน้าวให้ทุกคนรู้สึกเหมือนว่าเขาเป็นเหยื่อผู้สูญเสีย ทั้งๆที่เขาเป็นคนที่ทำให้เหตุการณ์ทั้งหมดเป็นแบบนี้ และข้อความสุดท้ายที่เขาได้เขียนจบไว้ ที่หลายๆ คนคิดว่าเป็นการทิ้งท้ายที่แปลกมากก็คือ ให้คนที่มาเจอสมุดโน้ตของเขาช่วยเก็บสัมภาระทั้งหมดออกไปจากอุทยานด้วย เพราะแกปี้ไม่ชอบคนที่ทิ้งขยะเรี่ยราด ซึ่งก็เป็นอีกข้อความหนึ่งที่กวางคิดว่าไบรอันพยายามโน้มน้าวให้คนอ่านรู้สึกว่าเขารู้จักแกบบี้เป็นอย่างดี รักและคิดถึงความต้องการของแกบบี้ แล้วทุกคนล่ะคิดยังไงกันบ้างคะ คิดว่าสิ่งที่ไบรอันเขียนเป็นความจริงหรือเปล่า อย่างที่บอกไปนะคะว่า สมุดโน้ตของไบรอันได้ถูกปล่อยออกมาโดยทนายของเขาเอง หลังจาก FBI เรียกให้ทั้งสองครอบครัวไปรับข้าวของต่างๆ ที่ตำรวจเก็บมาใช้เป็นหลักฐานก่อนหน้านี้กลับคืน ซึ่งเรียกได้ว่าการได้เห็นสมุดโน้ตเล่มนี้ เป็นอะไรที่หลายๆ คนคาดไม่ถึงเป็นอย่างมาก และต่างพากันตั้งคำถาม ย้อนกลับไปพิจารณาตอนเกิดเหตุอีกครั้ง ว่าสิ่งที่ไบรอันเขียนมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แต่แล้วจู่ๆ ในขณะที่ทุกคนยังคงสับสนกับสมุดโน้ตเล่มนี้ของไบรอัน ทางทนายของครอบครัวแกปี้ก็ได้ออกมาตั้งคำถามว่าทำไมทนายของไบรอันถึงเลือกที่จะปล่อยสมุดเล่มนี้ออกมา แต่ไม่ยอมปล่อยจดหมายอีกฉบับหนึ่ง ที่อยู่ในกองหลักฐานที่ FBI คืนครอบครัวกลับไปด้วย ซึ่งเป็นจดหมายที่แม่ของไบรอันเขียนถึงไบรอัน โดยที่ได้ถูกจ่าหน้าซองไว้ว่า เผาหลังอ่านเสร็จ และทนายของครอบครัวแกบบี้ยังบอกด้วยว่า ในจดหมายฉบับนั้นมีเนื้อหาเกี่ยวกับแม่ของไบรอันที่เสนอตัวที่จะช่วยไบรอันในการหลบหนี แต่เขาจำเนื้อหาได้เพียงแค่คร่าวๆเท่านั้น มีข้อความหนึ่งที่แม่ของไบรอันเขียนบอกไบรอันว่า ไม่ต้องห่วงนะลูก ถ้าลูกติดคุก แม่จะอบเค้กและแอบใส่เลื่อยเล็กๆไปให้ในเค้ก อย่างไรก็ตาม ไม่ได้มีการระบุวันที่ไว้ในจดหมายทำให้ทนายของไบรอันออกมาชี้แจงว่า แม่ของไบรอันได้เขียนจดหมายฉบับนี้ไว้นานแล้วหลายเดือนก่อนเกิดเหตุซะอีก ส่วนข้อความหน้าซองที่จ่าไว้ว่า Burn After Read เขาอ้างว่าเป็นชื่อหนังเรื่องหนึ่งเท่านั้น ซึ่งถ้าเป็นความจริงก็เรียกได้ว่าอะไรหลาย ๆ อย่าง มันจะดูบังเอิญประจวบเหมาะกันไปหมด แต่ที่กวางสงสัยก็คือ ถ้าเป็นจดหมายเกี่ยวกับหนังจริง ๆ ทำไมแม่ของไบรอันถึงได้เขียนเกี่ยวกับการหนีคุก แล้วทุกคนคิดยังไงกันบ้างคะ กวางได้ยินมาแว่วๆด้วยว่า จริง ๆ แล้ว นอกจากสมุดโน้ตเล่มที่ไบรอันเขียนรับสารภาพเอาไว้ ยังมีหลักฐานการรับสารภาพของไบรอันในรูปแบบดิจิทัลด้วย ที่ยังไม่ได้ถูกปล่อยออกมา ซึ่งเป็นไปได้ว่าอาจเป็นข้อความในโทรศัพท์ รูปถ่าย วิดีโอ หรือข้อมูลในคอมพิวเตอร์ ไว้ถ้ามีการปล่อยออกมาเมื่อไหร่ ช่องนี้จะเอามาทำเป็นคลิปให้ดูแน่นอนค่ะ และก็ต่อไปจะเป็นการอัปเดตสุดท้ายของคดีนี้นะคะ ซึ่งนั่นก็คือในส่วนการฟ้องร้องที่พ่อกับแม่ของแกบบี้ฟ้องพ่อกับแม่ของไบรอันฐานจงใจทำให้เกิดความทุกข์ทางอารมณ์ ซึ่งก็สืบเนื่องมาจาก statement ที่ทนายของครอบครัวไบรอันออกมาพูดตอนที่ตำรวจกำลังพยายามตามหาแกบบี้ว่า ขอให้หาแกบบี้เจอไวๆ ครอบครัวจะได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้ง ทั้งๆที่ในตอนนั้น ครอบครัวของไบรอันรู้อยู่เต็มอกว่าร่างของแกบบี้อยู่ไหน และเธอได้เสียชีวิตไปแล้ว ส่งผลให้ครอบครัวของแกบบี้เกิดความหวังลมๆแล้งๆ นอกจากนั้น พวกเขายังไม่ยอมออกมาให้ความร่วมมือใด ๆ ในการตามหาตัวแกบบี้ ทั้งๆที่พวกเขารู้อยู่แล้วว่าแกบบี้อยู่ไหน และปล่อยให้ครอบครัวของแกบบี้เป็นทุกข์ร้อนใจ กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ซึ่งทางทนายของครอบครัวแกบบี้ได้พูดออกมาคำหนึ่งไว้อย่างน่าสนใจว่า เขาบอกว่าเขาเข้าใจว่าครอบครัวของไบรอันมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดอะไรเลย แต่ถ้าพวกเขารักแกบบี้และเห็นใจครอบครัวแกบบี้ พวกเขาสามารถโทรเข้าไปแจ้งในฐานะบุคคลนิรนามก็ได้ว่าแกบบี้อยู่ที่ไหน ตำรวจจะได้ไม่ต้องทำงานเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรนานกว่าเกือบ 20 วัน ซึ่งจริงๆ แล้ว การฟ้องร้องได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา แต่ก่อนหน้านี้อยู่ในขั้นตอนการตั้งทฤษฎีประกอบหลักฐาน และโต้แย้งกันไปมาว่า มีมูลเหตุมากพอในการส่งฟ้องเพื่อเข้ารับการพิจารณาคดีได้หรือเปล่า เพราะทางทนายฝั่งพ่อกับแม่ของไบรอันพยายามโน้มน้าวศาลว่า ในทางกฎหมาย statement ที่ออกมาขอให้หาแกบบี้เจอ ไม่ได้รู้สึกถึงความรุนแรง หรือส่งผลให้เกิดความเจ็บแค้นได้แต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม หลังศาลขอเวลาในการพิจารณาเพียงแค่ไม่กี่อาทิตย์ เมื่อไม่นานที่ผ่านมาศาลก็ได้เห็นชอบให้สามารถนำคดีนี้ส่งฟ้องต่อไปได้ ด้วยเหตุผลที่ว่า จริงอยู่ว่าทางครอบครัวของไบรอันมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด ซึ่งถ้าพวกเขาไม่ได้ออกมาพูดอะไร แล้วอยู่แบบเงียบๆจริงๆศาลก็อาจพิจารณาเพิกถอนคำฟ้องไป แต่นี่ครอบครัวของไบรอันกลับไม่ได้เงียบอย่างที่พวกเขาอ้าง และได้ออกมาให้ statement ที่ได้บอกไปก็คือ ขอให้หาแกบบี้เจอไวๆ จะได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้ง ซึ่งศาลบอกว่าแค่ statement อันนี้อย่างเดียวอาจไม่ได้ส่งผลให้เกิดความเจ็บแค้นใจ แต่เมื่อนำข้อกล่าวหาที่ว่า พ่อกับแม่ของไบรอันรู้อยู่เต็มอกว่าแกบบี้เสียชีวิตแล้ว มาประกอบกับ statement อันนี้ศาลจึงลงความเห็นให้คำฟ้องมีมูลเหตุมากพอ และได้กำหนดให้มีการพิจารณาคดีได้ในปีหน้า ในวันที่ 14 สิงหาคม ส่งผลให้ทางครอบครัวแกบบี้และหลายคนดีใจเป็นอย่างมาก เพราะนั่นหมายความว่าทางครอบครัวไบรอันจะต้องงัดเอาหลักฐานต่างๆออกมา เพื่อพิสูจน์ว่าตอนนั้นพวกเขาไม่รู้ว่าแกบบี้เสียชีวิตไปแล้ว พวกเขาถึงจะพ้นข้อกล่าวหานี้ไป และการงัดเอาหลักฐานที่พวกเขามีออกมา ก็จะทำให้ครอบครัวแกบบี้ได้รับความกระจ่างด้วยว่าเหตุการณ์ในตอนนั้นเป็นยังไงกันแน่ เพราะแน่นอนว่าพ่อกับแม่ของแกบบี้ไม่ได้เชื่อข้อความในสมุดโน้ตของไบรอันว่านั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆ ซึ่งนี่นะคะก็เป็นอัปเดตล่าสุดทั้งหมดของคดีนี้ ทุกคนคิดยังไงกันบ้างคะ อย่างที่บอกว่าถ้ามีอัปเดตเพิ่มยังไง กวางกับเมย์จะมาอัปเดตกับทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจกันนะคะสำหรับวันนี้กวางขอจากไปแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ